ขั้นตอนการฝากเงินเพื่อเล่นเว็บ ruays ขั้นตอนแรกให้กดปุ่มเติมเงิน เลือกธนาคารและบัญชีธนาคารที่ต้องการโอนเงินเข้า โอนขั้นต่ำได้ครั้งละ ยี่สิบ บาท และต้องโอนกับบัญชีที่ท่านได้ผูกไว้เท่านั้น การโอนเงินต้องโอนไปปลายทางที่ท่านเลือกไว้ เพื่อให้การโอนเงินของท่านได้รับการยืนยันจากระบบอย่างรวดเร็ว ท่านสามารถกดปุ่ม Copy เพื่อคัดลอกเลขที่บัญชีที่ท่านต้องการโอนได้ เพื่อสะดวกต่อการโอนผ่านแอปธนาคาร เมื่อท่านโอนเงินเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่ม เมื่อโอนเงินแล้วคลิกที่นี่ จากนั้นแจ้งรายละเอียดการโอนเงินของท่าน เลือกบัญชีธนาคารของท่านที่โอนเงินเข้ามา เลือกช่องทางที่ท่านโอนเงิน กรอกจำนวนเงินที่โอนเงินเข้ามา เลือกวันและเวลาที่โอนเงินเข้ามาตามสลิปการโอนเงิน ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง แล้วกดปุ่มยืนยันการโอนเงิน รอประมาณ ห้า นาที เงินที่ท่านฝากเข้ามาจะได้รับเป็นเครดิตในระบบทันที กดปุ่มสถานะการเติมเงิน เมื่อเงินเข้าระบบแล้ว จะแสดงสถานะเพิ่มเครดิตสำเร็จค่ะ